ครับ วันนี้มา test ถังโฟม SP Stainless Design ครับ ใช้สแตนเลส 1.5 มิลนะครับ ของสแตนเลสเป็นของโรงงานไทยนอกนะครับนิกเกิลอยู่ 9%นะครับ เป็นดีที่สุดของงานสแตนเลสแล้วก็เป็นแผ่นสแตนเลสที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับ อันนี้เป็นบริษัทไทยเยอรมันฮะเป็นผู้ผลิตครับ คนไทยเป็นคนผลิตแต่ส่งออกยุโรปนะครับ อันนี้นะ จะนิกเกิลจะสูงครับ 9%นะครับ นั้นการกัดกร่อนก็จะมีน้อยกว่า งานสแตนเลสทั่ว ๆ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับถัง ทนแรงดันสูงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ ดูครับ ฉีดครับ นี่ถังคือ SP Stainless Design นะครับ เวลาเราใส่น้ำยาเข้าไปแล้วจะออกอย่างนี้ครับ ออกเป็นหิมะอย่างนี้ครับ นะใช้แรงดันอยู่ที่นะฮะ ใช้แรงดันอยู่ที่3บาร์หรือ 3.5 หรือ 4 บาร์ครับสูงสุดนะครับ จริงๆครับตัวนี้ถังตัวนี้ทนแรงดันได้ อยู่ที่22 บาร์นะครับ เชื่อมสองชั้นนะครับ เชื่อมสองชั้น เชื่อมแล้วลบแล้วก็เชื่อมนะครับนะ กรวยขึ้นรูปเป็นชั้นเดียวครับ เป็นชิ้นเดียวเลยครับนะฮะอันนี้ เคลื่อนย้ายสะดวกครับ การรับประกัน ผู้ขายเขารับประกันให้ 2 ปีนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถังบรรจุอยู่ที่ 65 ลิตรนะครับ โอเค เอาแค่คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ